ดูยพี่น้อง ลูกกับแม่เพิ่นสิตาย <laughs> สอกแดด <laughs> โอ้ย สบายดีอีกรอบพี่น้อง หลบมุมเข้าฮ่มหมากค้อ ฮ่มต้นค้อพี่น้อง ต้นค้อ 100 กว่าปีเลย 200 ปีแล้วบ่จัก ตั้งแต่คราวอันพ่อตู้แม่ตู้ ผู้ใหญ่ตายายบ่แหละ ต้นค้อต้นนี้บ่ได้กินหมากจักปีแล้วนี่ สาวจ่อยว่ามันเฒ่าแล้วว่าซะ บ่เป็นหมากดอก แดดแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จนบ่บด ผู้ตาจนตูบ ผู้สามคน ทน อืด ทน ทนทาน ยังดีผู้บ่าวกัปตันไคแน่ใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้ เมื่อวานนี่แขนสั้นขาสั้น ยังบ่าวกัปตัน ป้าดำ สาวจ่อยพี่น้อง สาวจ่อยว่าอดเอา แม่นสิบ่เคยตากแดดลาวอะ โอ้ย สาว แพงก็เลยว่า มันแม่นอยู่สาวจ่อย เจ้าน่ะแข็งแฮง เจ้าน่ะบ่ได้เป็นหยัง ข่อยนี่ติเป็นสิซอกแดด ฮู้บ่ว่าข่อยไปหาหมอเบิดเงินเท่าใด เบิดเงินเป็นล้านเนาะพี่น้อง 1,200,000 ก็ย้อนความเมื่อยนี่แหละ ตากแดด ตากแดดละวูบ ฮะ สุดหน้าบัดสิเมือแล้ว ไห้ไปแล้ว ไปอีร้อยออกแล้ว โอเค โอเค มันเซาแดดแล้วสิออกแล้ว ไปไป โอ้ย มีแฮงเลยพี่น้อง บดเลย จับกล้องก็จนบ่ ภาพจนบ่งาม มันมือสั่นเนาะพี่น้อง มันสั่นหยอกๆแหยกๆ เราได้ คนเมื่อย คนสิซอก สาว แพงยังไปหาหมอไวเนาะพี่น้อง คันแม่นบ่ไปหาหมอนี่ยัง ย่านอาการยังบ่ดีขึ้นซ้ำ อันนี้ยังดีขึ้นละไคแน่ แต่ว่ามื้อนี้มันแดดแฮงเนาะพี่น้อง ก็เลยสิซอก ขึ้นมาเฮือนแล้วพี่น้อง พักผ่อนตอนเที่ยง มาเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงเนาะบัดนี้ มื้อนี้ดำนาได้สี่หลอง ได้สี่ไฮ่น้อยเนาะพี่น้อง พอดีขึ้นกับ 11 โมงกว่าๆ เพื่อย่างมาฮอดเฮือนกับพอดีเที่ยง เที่ยงกว่าๆ
พ่อแม่พี่น้อง
สาว แพงกำลังต้มไก่เนาะพี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ต้ม สาว แพงผักไว้ให้ป้าดำปรุงบัดนี้
ซ้ำว่าไก่ ซ้ำไก่ป่านั่น
ไก่แจ้
ไก่แจ้มันจะแซ่บ
สองโต สองโต สามโตเดียว
สองโตหม้อหนึ่ง
อ่ะ โตมีไก่แจ้บ่
ป้าดำหนึ่งกอย ส่วนสาวจ่อยกับบ่าวกับนะ ขึ้นแต่ ดำนาเราก็ไปซื้อมะข้อนะพี่น้อง
ซื้อข้อ
ไปขึ้นมะข้อ
20 บาทพี่น้อง5,000 กีบ
20 บาท 10,000แล้ว
เพิ่นว่า
นะคะว่าหัวจักเงิน
ก็เพิ่นให้เขาก็5,000 กีบเนาะ
ฮะ
เอาให้เขาหา10
ให้
บาท
บ่ให้พุ่น
เออ
อืม
มะข้อเพิ่นว่า20 บาท5,000 กีบพี่น้องเพิ่น
เอาให้เขาหาพัน
อืมให้ ของหน้าเขา
สิพากันกินสมพี่น้องกินสมก่อนค่ะโอ้มันจังแซ่บผู้น้องบูมจะออกมาเด้
สบายดีพี่น้อง
เขาเมื่ออาบน้ำเห็นน้องอยู่
ขาดใส่ราคาเด้อ
พอเด้
ฟ้าปิดมันเลย
ยังแป้งรถอยู่พอจ้ะนะ
แล้วแล้วมั้ง
แป้งรถสองคันพี่น้องเอ้ยมีแต่รถคันห่างๆอันนั้นได้สะน้องกี่เถาแล้วสนุก ป้าบ่ฮู้อาบน้ำแต่งตัวแล้วออกมาเลยบ่สนใจน้องเลย
ศูนย์โนมันยังอร่อย
อ่า
เออ
อ๋อมา
ยังนี่มีแก้วยังเนี่ย
ขอเกลือกับแป้งนัว
เรียกเลย โอ้โห
ของสันชอบกิน
เอาบวงมาเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาละ
บวงมาโสด
น้ำลายแตกเด้
ทำลายแตกมาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีมาข้อซุกเด้ มาข้อซุกเด้ดินะบ่แม่นมาข้อดิบเด้ โอ้
เธอขึ้นไปด้านหน้าเลย
พุ่นโตคือบ่นั่งพุ่นเฮ้ย
ข้อซุกคักเลย
แม่นที่ทำมันสุก
อืม
ก็ถือใจอีร้อยแล้วเนี่ยนี่
ซุกจนห่วงจนโอ้
เอ้ย ออกมาแต่ห้านแต่เฮือน อิสระดีเด้เราอะอยากกินสมก็ได้กินเราได้
เอาว่าแต่หน้าพระน้ำพระตานะ
อืม
โอ้ว่ายุ่งขอบคุณ
ขอสื่อ เราหาพันกี่
อืม
แบบว่าเอาเงินให้แล้วไปขึ้นเอาเองเนาะพี่น้อง
เอาเงินให้ลูกเรา กินขนม กินตั้งกาบเลยครับ
อืม
โอ้ยสัวเด้เนาะเฮ้ย
ซุกนะ
ตำเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม เป็นเรื่องเฮ้อ
เพื่อสิอื่นได้
โอ้ไหนเนาะ
กินมาข้อเขาให้กินอื่นบัดในพี่น้องเอ้ย
ที่ว่ามันโอ้ใช่ป่ะ
อืมโอ้
งานต้องแคมน้องนะเอาบ่ได้
เบิดแล้ว เรือบ่หลาย มันอยู่เดียว อืม น้ำลายแตก
อีร้อยเพิ่นยังขาวเด้ มือคอหน้าเพิ่นยังขาวให้เพิ่นออกแดดคักๆ
จ้านะ ตามปัญญา
จุดเขียวอันนี้นะ
อีร้อยคือบ่ใส่วอร์มน้ำลูก
มันมัด
หน้าเพิ่นสิ
สวรรค์สันเย็นเหือทางนั้น
หน้าเพิ่นสิไหมผา หน้าเพิ่นสิผาขึ้น
เป็นยังดอกไปทาครีม
ผืดนะ
ทากันแดด
ถ้าพออันจะผืดใส่วอ
ไปไปแล้ว
ถ้ากันแดดมันสิไปอยู่แม่ถ้ากันแดดไปแล้วทาไปทามาขึ้นผา
มัน นอนเนี่ยกูแก้เชือกกูปักเนาะ
โอ้ยอดบ่ได้พี่น้องน้ำลายแตกซะแพงสิขอผักกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
เยอะ ใจเพื่อขาดน้อยลูกคนฟาดกันหน้าอยู่นะ ลูกแดดกระแดดลูกนี่เผาเผาลูกกูใจขาด
กินหมักเดียวยังเช็ดแขวอยู่เลย
ลูก
อืม
แจ่วเกลือกับแป้งนวลน่ะบ่แซ่บติจังบ่พากันจำ
แซ่บหั่นแหละ
ปากมึงจนตะ
เกลือกับแป้งนวลน่ะแซ่บเด้อเฮ้ย
ว่าเนี่ยปลาจะตู้ปากกันหน้าตาเลย
อันนี้สาวแพงมากินเกลือกับแป้งนวลอันนั้นบ่าวกัปตันมากินกับ
กูเรียนว่า
สายเบอร์
สาวจอย
แซ่บคือกัน
ได้
มันก็แง่นโพด
กินหมักข้อแล้วถึงเวลากินข้าวพี่น้องบัดนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อบ่ายต้มไก่
ต้มไก่แจ้
เอาโก้ยเข่าขึ้นมาแข็งเนี่ย ยกเข้าไปเลย
รู้ไปเปิดการร่มใจไม่แห้งสิขับแล้วฮะ ขับไม่แห้งมาแล้ว
มาบ่าวมิ้งก็มาพอดีพี่น้อง
สวัสดีท่านพี่น้องสวัสดี
มันก็แล้วอีก
หากะแล้ววิอัก เบิ่งทั้งปลาดำลุงเพียงกินก่อน
พอจะขึ้นเข้าบาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปดี พี่น้อง เด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันนี่ต้มไก่มันไว้เที่ยงซ้ำพี่น้องไว้บ่ายเลยเนี่ย
กระเทียมมาพี่น้อง ต้มไก่แจ้
บ่ายแล้ว
หนังท้องลุงเพียงฮะนะ
คือว่าไปผักไปหากินฟัง
คือเป็นผักนั่นนะให้กว่าคนโซ
ห่อยขายมากเป็น
โอ้ย
เอาอะไรมันเหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยวบัดเหี่ยวเบ้งเบ้งบัดเหี่ยวเหี่ยวจากแนวใดให้กว่าคนโซ
ข้าวกระทอดนะพ่อ
เทาะพุ่งบัดเบ้งเบ้งบัดนังบัดเหี่ยวจากแนวใด
เขาไปเห็นอย่างเนี้ยออกก็ได้
เรื่องนั้นน่ะ
เขายืนถึงมึง
เรื่อง
คือไง
บ่เหี่ยวเขาก็เหี่ยว
ด้วยค่ะ
เอาต้นใบมะกรูดมาอยากเอาเมื่อ
เป็นผักอันนี้บัด
เอาเมื่อ ใบมันอ่ะ
มันแรกผักมันผักที่นั่งโคตรจอย
ต้นมันใหญ่เดี๋ยวเอาใบมันมาใส่ตู้เย็นไว้กิน
โคตรจอยแล้วมันผักที่มันโคตรอ้วนโคตรอ้วนมันผัก
ใบเจ้า
ลุงเพียงกับ
ใหญ่
ผักกะเพรา
ไถหน้าค่ะหน้าแล้วก็ไปเลี้ยงงัวเนาะ
เอาไปซื้อคอมือมาเตะตีเองมาแต่ซ้ายเป็นว่าดำหน้า
ไป ไป
เตะ
ไผ
เตะตีเอง
เออ <laughs> หยอก
มาแต่ซ้ายสันยอ
ไปตักเอาอีกเด้อต้มไก่นะเด้อย่างอยู่เด้อ
นี่เด้ครับท้องใส่อยู่ปุ่นน่ะ ดินน้ำมันดุนะ
มาแต่ซ้ายสันดำหน้า
เอาดุ้มเอา
ปลาดำ
ร้อยกินปีกอยากกินปีก
เป็นหยัง
ปลาดำหนึ่งกอย
ขวักเอาหัวเขา
อะไร
โอ้ย
สิแม่
แม่นนั่นแหละว่ายังบ่เสืออ่ะ
กูกินเลยบ่เห็นขวักเอาพวกเขา
ปีไม่อ่ะ
อย่าเชื่ออ่ะยัง
มึงอยากกิน
เราอยากกิน
มันแซ่บ
มึงอยากกินได้ไร
เลย
ว้าวน่ะ ว่ายังบ่เสือ
แม่ยังผายกิน
อืม
แม่ผายกินได้
โอ้ย อยากกินยังไง ไม่กินทุกสิ่ง
เดี๋ยวพอกินจะอยู่
ดีจริงมัน
หนึ่งกอย บ่เคยได้กินกอยยำนี่จักเถื่อ
ปลายปีกมันนั่น
ปลายของ
เขาจะว่ามันสิขอบกวกเอาหัวเขา
เอากินแล้วสิหาเอา
แซ่บอยู่ได้
อันนี้มาดูของมันไก่
ต้มไก่ยำได้เขาก็กิน
ปลายแผ่น
บุญ
หืม
อันนี้มาดูของมันไก่
ผ้าหรือ
<laughs> ข้าวมันไก่
มันคือหนังไก่ก็
ข้าวมันไก่บ่มิง
คือหนังไก่เลย
แต่ว่าเป็นไข่เนาะ
สีมันคือข้าวมันไก่
เอ็งบ่ได้ย่ำเลย
เออ
หูอยากกินบัด
แบบว่าขายกินซื่อๆคันยำกับใส่บางบีบางนาวลงเดี๋ยวก็ใกล้แต่ว่า
กินคือเการ้อยว่ะ
ผักบัว
จำหน้าบ่
มันบ่เกี่ยวหรอกมันอยู่ในใจคนเนาะ
แล้วก็ใส่อัน
อาสนะสม
มักพริก
กระสมกว่า
เอายำ
ตอนแรกกับโลกาคือเก่าเนาะพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วพักผ่อน
ปลากระป๋องแซ่บ ส่งกระป๋องแซ่บ
โอ
แดดอ่อนแล้วก็โลกา
้ยปวดเบิดโลกา
ของเรา
ใส่ส่งมันแซ่บ
หืม มันบ่ได้ปวดน้ำโลกาได้ค่ะมันปวดน้ำก้มนั่น
กล้าไปปล่อยนะ ย้ำเอา
ก้มแล้ว
ตะกร้าลมตะกร้าลมมันคือ
รอก้ม
ก็คือ
ก้มน้ำหน้าก้มลก ปวดเบิด